ค่ะ มาดูวิธีแก้งานค่ะ วิธีแก้งานวิธีขยายเสื้อนะคะ จากไซส์สามสิบหกมาเป็นไซส์สี่สิบสี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอาจจะทำยังไง ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ เป็นงานที่แก้แล้ว จากไซส์สามสิบหกมาเป็นไซส์สี่สิบสี่ใส่ตัวเองเมื่อก่อนนี้มันเป็นลูกเสื้อของลูกชายไง ลูกชายเขาจะทิ้งเขาทิ้งไปแล้วแต่แม่เสียดายผ้าไงมันเป็นผ้าลูกไม้ มันเป็นผ้าลูกไม้แล้วก็ผ้าสวยอะซื้อมาแพงด้วยนะคะ ก็เลยอ่า แก้ไขใส่ดีกว่านะคะ อันนี้มันจะเป็นรอบอกสามสิบหกขยายออกมาเป็นรอบอกสี่สิบสี่นะคะ แล้วก็ นี่ ดูดูกันนะคะ ก็วิธีทำแล้วก็นี่วัดสามสิบหกแล้วนะคะได้สามสิบหก จะให้มันได้ไซส์สี่สิบสี่แล้วก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะบวกเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่สามสิบหกก็นับไป สามสิบหก อีกสี่มันก็จะเป็นสี่สิบสี่แปดนิ้ว ค่ะขยายออกแปดนิ้วนะคะอืม แล้วเราจะต้องทำยังไงจะได้มีผ้าผ้ามันก็ไม่มีใช่ไหมผ้ามันก็จะมีแค่นี้มันเพราะว่าเสื้อเชิ้ตมันจะไม่มีผ้าอยู่แล้ว เสื้อที่ซื้อมาข้างเขาก็จะโค้งเอาเลยอะอย่างนี้ไงคะ แล้วอ่าพิลาภขาวก็เลยทำอย่างนี้ ก็เลยเอาแขนเสื้อ เอาแขนเสื้อเนี่ยมาต่อข้างพอเอาแขนมาต่อข้างปุ๊บ แขนมันอะ ต่อออกข้างละสี่นิ้ว เอาแขนเสื้อมันเป็นเสื้อแขนยาวนะคะปลายแขนเราก็เก็บไว้ ปลายแขนเราเก็บไว้ ค่ะ ไหล่นี้มันก็จะได้ของมันคงที่นั่นแหละไหล่เพราะว่าเสื้อเชิ้ตไหล่เขาก็จะทำไหล่ตกๆอยู่แล้วไง ไหล่มันก็จะนั่นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเรานั่นทำก็พอดีมันก็จะพอดีเราจะได้ไม่ต้อง หล่น <laughs> โทรศัพท์หล่น เด้อพี่น้องโทรศัพท์มันหล่น ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลย ข้างออกมาสี่นิ้วข้างละสี่นิ้วก็จะเป็น แปดนิ้ว ข้างหลังก็จะเป็น ชิ้นหลังอ่ะจะเป็นสองนิ้วชิ้นหน้าก็จะเป็นสองนิ้วนะคะ อืม หรือไม่เราก็ ได้ไหม ค่ะหรือไม่เราก็เอา เอาแขนเลยแล้วก็วัดเอาแขนเลยแล้วข้างแล้วก็ต่ออ่าชิ้นหน้าชิ้นหลังอ่ะเราก็ต่อเลย เราก็อันนี้เราก็นับให้มันเป็น แขนเสื้อมันก็ต้องเกินแปดนิ้วอยู่แล้วความกว้างของแขนเสื้อนะคะ เออนี่ตรงรักแร้มันเนี่ยเราจะ ให้รักแร้ได้เท่าไหร่แล้วก็ พอเย็บเสร็จ พอเย็บเสร็จแล้วก็จะวัดรอบรักแร้ไป พอต่อข้างเสร็จแล้วเราก็วัดดูรักแร้นะคะ รักแร้เออแล้วก็เราก็วัดดูรอบอก ค่ะ รอบอกเราก็จะได้ สี่สิบสี่ พอสี่สิบสี่ปุ๊บมันก็จะเลยไปนิดนึงก็จะเลยไปประมาณ ครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเลยไปครึ่งนิ้ว เราก็ อ่ามือบัง ครึ่งนิ้ว อ่ามันก็จะเลยไปครึ่งนิ้ว เราก็จะมาเก็บ ท้องใต้รักแร้เนี่ยนี่ไปเก็บข้างข้างเก็บข้างนี้ แล้วก็เก็บข้างให้มันเรียวหายไปเลยเรียวหายไปนี่ แล้วเราก็จะหาผ้าสีใกล้เคียงนะคะ สีใกล้เคียง มาทำ pattern แขนทำ pattern แขนนะคะ ทำ pattern แขนยาว นี่ ถ้าสีใกล้เคียงมันก็ได้อยู่ทำ pattern แขนยาวปุ๊บ ทำปลายแขนรุดๆหน่อยเอาแขนสบายๆอ่ะทำตรงๆมา แขนสบายๆแล้วก็ต่อปลายรูดรูดปลายสักหน่อย แล้วเราก็เอา นี่แหละปลายแขนเสื้อตัวเดิมมานี่แหละมาต่อปลายแขน ถ้าเราจะทำเราต้องทำเป็นแขนยาวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องใส่แขนยาวแล้วแหละเพราะว่ามันจะต้องป้องกันได้ออกข้างนอกอะป้องกันร้อนป้องกัน อะไรกระทบผิวเราได้นะคะ นี่เราก็จะมาผ่าท้องแขนท้องแขนเนี่ยเราก็มาผ่าขึ้นก็ประมาณสัก อ่า สามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่ง หนึ่งสองสามประมาณสามนิ้วครึ่ง ไม่เกินสี่นิ้วก็แล้วแต่แล้วแต่คนที่จะชอบอ่า ยาวชอบสั้นชอบยาวนะคะ นี่ ก็วาง pattern ทำแขนเลยทำก็แล้วมาเข้าแขน นี่ มันก็สวยนะคะ ก็ทำออกมาแล้วนี่ค่ะ ก็ใส่สวยใส่แบบสบายๆเลยอ่ะ ก็นี่ก็ใส่สบายเลยนะคะ นี่ค่ะ บอกวิธีทำแล้วนะคะ นี่แหละคือวิธีขยายเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตหรือเสื้ออื่นๆเราก็ทำได้นะคะทำแบบนี้ทำได้เลย ค่ะหรือไม่ถ้าเราไม่มีผ้าเราก็ ผ้าที่ เสื้อเก่าเราอะไรก็ได้นะคะที่มันมีใกล้เคียงสีใกล้เคียงเราก็เอามาทำแขนที่เราไม่ใส่แล้วนะมันตัวเล็กแล้วเราก็มาใส่แขนทำแขนอันนี้ของมันมีผ้าอยู่แล้ว พิลาภขาวก็เลยเอาผ้าตัวนี้ใส่ทำแขนนะคะ ก็ดีดูดีสวยค่ะก็ดูสวยอยู่นะคะ ค่ะ ก็อ่า จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว พิลาภขาวจะมา สอนให้ดูอีก อีกที นี่ ไซส์เดิม นี่ค่ะ ไซส์เก่า เอส เอส เลย Double S อะ ไซส์เก่า แล้วก็ขยายออกมาเป็น รอบอก สี่สิบสี่ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีทำอะไรอีก เดี๋ยว เดี๋ยวพิลาภขาวจะมาสอนวิธีอ่า จากกระโปรงกระโปรงที่เราไม่ใช้แล้วไม่ใส่แล้วเนี่ย มาทำเป็นชุดแสกใส่อยู่บ้าน ทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่เสื้อก่อนค่ะ